ช่วง Smart Tips by Smarttec สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน
เฮ้ย เป็นไร ไหวปะเนี่ย ถ้าไม่ไหวฉันจะได้ขับให้
ฉันขับไหว แต่ว่าไฟถนนนี่สิ มันชอบแยงตา
ไหน ฝั่งฉันไม่เห็นจะเป็นไรเลย
แต่ฝั่งฉันมันแยงอะดูนี่ดิเนี่ยเนี่ย อ๋อรู้แล้ว สงสัยเป็นเพราะฝนตก
ฝน ฉันว่าไม่น่าจะใช่นะ วันก่อนเธอก็บ่นอย่างเงี้ยว่าไฟแยงตา นู่นนี่นั่น แต่ฝนก็ไม่ได้ตกสักเม็ด นี่ไม่ได้เป็นเพราะว่าตาเธอหรือว่าตาฉันหรอกนะ แต่ฉันว่ามันเป็นเพราะว่าฟิล์ม
จริงเหรอ
ในเรื่องของไฟที่เรามองเห็นตอนกลางคืนแล้วเรานิยมไปติดฟิล์มแผ่นหน้าเต็มอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันนะครับที่มีผู้บริโภคหลายท่าน สงสัยและถามเข้ามาเยอะพอสมควรผมยืนยันครับเป็นมันเป็นปัญหาทางเรื่องโครงสร้างของแผ่นฟิล์มทีนี้พอเราไปติดแผ่นหน้านะครับ โครงสร้างของแผ่นฟิล์มเนี่ยที่เขาผลิตออกมามันจะมีเขาเรียกว่าลายเส้น นะครับซึ่งเรามองได้ไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับเป็นลายเส้นของการยืดแผ่นแผ่นโพลีเอสเตอร์ที่เป็นตัวประกอบของฟิล์ม หลักๆเนี่ยนะครับ มันเรียงเรียงลายเส้นก็เรียกเป็นแนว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 นอนหรือ horizontal line ครับทีนี้พอเราไปไปเจอแสงไฟต้องต้องเน้นนะครับว่าเป็นแสงไฟที่เป็นแสงสีออกส้มๆนวลๆนะครับแล้วก็ต้องมีความสว่างนี่พอสมควรไฟที่เป็นหลอดเล็กๆตามข้างทางนี้ไม่มีผลอะไรนะครับที่พอเราไปเจอไฟประเภทนี้เช่นบนทางด่วนนะครับหรือบนซุปเปอร์ไฮเวย์ที่มีไฟดวงใหญ่ๆเนี่ยแล้วเราบังเอิญมองลอดผ่านฟิล์มไปไปดูไฟนะครับ แสงที่มันถูกกระทบเข้ามาที่กระจกแผ่นหน้าแล้วเราติดฟิล์มอย่างที่ผมเรียนนะครับมันก็จะมีการเรียกว่า disperse ของแสง นะครับตามลายเส้นของ horizontal line ที่ผมพูดถึงอยู่นะครับจึงเกิดการฟุ้งกระจายในในบางมุมในบางเวลา นะครับในสรุปนะครับว่าไม่ได้เป็นกับทุกหลอดไฟไม่ได้เป็นกับทุกเวลานะครับอยู่ที่มุมในการมองและหลอดไฟที่เราเห็นนั้นมีความสว่างและจ้าพอสมควรนะครับซึ่งส่วนมากก็จะเป็นหลอดไฟที่เป็นแบบ แสงสีนวลอยู่บนทางด่วนทีนี้ผมแนะนำนะครับว่าเมื่อเราติดฟิล์มไปแล้วเนี่ยครับก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินลอกออกแล้วหรือจะติดใหม่นะครับ เราพยายามเลี่ยง มุมมองที่เกิดการพร่ามัวของแสงในจังหวะตรงนั้นซึ่งมันจะเป็นอยู่ประมาณสักพักเดียวนะครับไม่ได้เป็นตลอดไปนะครับพอเราเราขับรถผ่านดวงไฟดวงนั้นนะครับมันก็จะหายไปงั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาหรือเกิดขึ้นสม่ำเสมออะไรนะครับเป็นแค่บางมุมเท่านั้นเองครับ
ช่วงหน้าพบกับร้านอาหารสุดชิลด้วยบรรยากาศริมทะเล และจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดกับ The Glass House ช่วงหน้าครับ
คุณจิรวัฒน์นาวาจักรผู้กำกับหนังอิสระ
ผมชอบกับหนังสั้นครับ
ช่วยพูดถึงฟิล์มกรองแสงหน่อยครับ
เราต้องเลือกติดฟิล์มอย่างดีสิ คุ้มค่าแล้วก็พิสูจน์ได้ ฟิล์มที่ดีมันต้องกันความร้อนได้สูงมาก ไม่ใช่กันแค่ ยู วี ถ้าได้ของอเมริกาแท้ๆนะ อย่าเลือกแค่ที่คุ้นหูล่ะ ติดฟิล์มแล้วรถดูดี smart ผมติดฟิล์มกรองแสง Smart Tech ครับ
ฟิล์มกรองแสง Smart Tech Smart คุ้ม
ติดซิ
คุณสุชาดา บุษราคำวงศ์กับฟิล์มกรองแสง Smart Tech
ให้พูดถึงฟิล์มกรองแสง Smart Tech เหรอ อย่างแรกเข้ามาจากอเมริกาแท้เชื่อถือได้
เชื่อถือได้นำเข้าจากอเมริกาแท้
ติดแล้วใช้ได้นานไม่แพงเวอร์
ใช้ได้นานไม่แพง
ที่สำคัญเขากันความร้อนกว่าเพื่อนเลย พิสูจน์แล้ว
เห็นผลกันความร้อนได้สูงมาก
ใช่เลือก Smart Tech แล้วคุ้มค่าพิสูจน์ได้
ใช่ความคุ้มค่าที่คุณพิสูจน์ได้ ติดฟิล์มกรองแสง Smart Tech Smart คุ้ม
ติดสิ